แดง
เขียนเป็นคีย์ต้นฉบับกับคีย์ใหม่เด้อ อันเนี้ย
ครูหนุ่มครับ
ครับ
ครับของผมอะครับ
ครับ
มันเป็น octave มันเป็นของผู้หญิงครับ มันต้องเปลี่ยน
ตรงไหนครับ
มันทั้งหมดเป็นของผู้หญิงครับ
ไม่ก็ร้อง
แต่ว่าร้องเป็น octave ผมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าบางท่อนนะครับ
นี่ตรงนี้มันก็ผู้ชายร้องปกตินี่แต่ว่าตรงไหนที่มีผู้หญิงอะเดี๋ยวจะมีพี่คอรัสช่วยเสริมให้เราก็ร้องกับเขาเป็น octave ล่าง ตรงไหนที่มีคอรัสผู้หญิงอะนึกออกว่า
ครับครับแต่ตรงเนี้ยครับตอนแรกมัน ตรงเนี้ยมันเป็นแบบผู้ชายนะแล้วตรงเนี้ยเปลี่ยนเป็นผู้หญิงนะครับ ครับคีย์มันจะเพี้ยนนะครับ
ตรง ไม่ถ้าเกิดตรงเนี้ยก็คือทิ้งไว้เดี๋ยวจะมีพี่คอรัสผู้หญิงเสริมตรงคำพวกนี้เข้าไป
อ๋อเขินเขินเธอในใจยิ่งไกลเธอที่ไกลไม่ไกล
อะไรพวกนั้นตรงไหนที่มันเป็นของผู้หญิงอ่ะเดี๋ยวจะมีพี่คอรัสผู้หญิงเขาเสริมร้องเข้าไป
ครับเราก็ไม่ต้องร้องใช่ไหมครับ
ครับ เขาอาจจะมีเป็น acting นู่นนี่ ไปไม่เป็นเหมือนกัน
บน
โอเค ของกล้องล่มสี